สวัสดีจ้า พบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควร ตัวคุณเนี่ยคู่ควรกับอะไร เรามาดูกันซิว่าคุณค่าที่คุณคู่ควรนะ ว่าตัวของคุณเนี่ยคือคุณค่าที่คุณคู่ควรเนี่ยคู่ควรกับอะไร กับสิ่งที่แบบ มันคู่ควรกับคุณ ความน่าจะเป็นของคุณ คุณค่าที่คุณคู่ควรเนี่ยคืออะไรนะ การอ่านไพ่ของเราก็เช่นเดิมนะ เป็น Random นะคะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะ เพราะฉะนั้นแล้วดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าคุณเชื่อคุณรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณสามารถปิดคลิปนี้และเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ โอเคไหม ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปของช่องเราด้วยนะคะ ใครใจดีก็กดปุ่ม Super Thanks ด้วยนะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควร เรามาดูกันซิว่าคุณคู่ควรกับอะไรนะ นี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรนะ บางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันเราทำงานแบบนี้เรามาสายนี้เราถูกไหมหรือว่าเราเกิดมาเป็นยังไงคู่ควรกับอะไรอะไรอย่างเนี้ยเนาะอ่ะเรามาดูนี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรนะ ขอ10ใบก่อนนะแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรพลังงานของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรสองดาบ โหสองดาบขึ้นมาเป็นใบแรกนี่สองคลิปติดแหละ เมื่อวานก็สองดาบวันนี้ก็สองดาบเนี่ยเห็นไหมบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่ไหม ใช่ไหมคุณอาจจะรู้สึกช่วงนี้ลังเลไม่แน่ใจไม่แน่นอนแบบอะไรยังไงใช่ไหมถูกหรือเปล่า ฉันทำแบบนี้ฉันถูกสายหรือเปล่าฉันทำแบบนี้มันจะไหวไหมแบบมีความลังเลมีความไม่มั่นใจมีแบบ เนาะยังแบบรู้สึกว่า50-50จะซ้ายจะขวาจะยังไงดีเนาะอะไรอย่างเนี้ยเนาะสองดาบตรงเนี้ยนะอ่ะมาดูกันซิคุณค่าที่คุณคู่ควร นี่ไง ไพ่เนี่ยบางคนเนี่ยเนาะไพ่ราชาไม้ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกเลยคุณต้องดูศักยภาพในตัวคุณนะไพ่ราชาไม้ King of Wands ตรงเนี้ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่านี่สภาวะของคุณเนี่ยคู่ควรกับการเป็นผู้นำนะคุณนะเป็นแบบคู่ควรกับการเป็นหัวหน้าคู่ควรกับการเป็นผู้นำคู่ควรกับการเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าขององค์การคู่ควรกับการที่แบบคือคุณเป็นคนเก่งอะนะราชาเป็นระดับราชาราชาไม้เป็นคนเก่งเป็นคนมีไฟเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่ เพียบพร้อมนะแล้วเรื่องทำงานนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยทำได้เก่งเอาอยู่ประมาณนี้นะคุณค่าที่คุณคู่ควร ราชินีถ้วยเห็นไหม คือเป็นคนเก่งไม่พอยังเป็นคนใจดีเป็นคนใจกว้างเป็นคนที่ คือเป็นคนมีความเมตตาแล้วเป็นคนที่ถ้าถามว่าคือบางครั้งนะคุณอาจจะรู้สึกสับสนนะกับสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่คุณแบบเนี้ยเห็นไหมคือตรงเนี้ยนะมันมีความอ่อนไหวอ่อนโยนอยู่ในตัวคุณเป็นคนที่คือในขณะที่ภายนอกคุณอาจจะมีศักยภาพเก่งพอตัวในเรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตหรือเรื่องความสภาวะความเป็นผู้นำแล้วภายในคุณยังมีจิตที่มีความเมตตามีความแบบชอบช่วยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความกรุณาต่อผู้อื่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งตรงนี้ในจุดตรงนี้ไพ่คิงกับไพ่ควีนขึ้นมาคู่กันเนี่ยคือสภาวะความเป็นผู้นำคุณสูงนะถ้าถามว่าบางคนเพิ่งได้รับการมอบหมายให้เป็นหัวหน้างานให้เป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าถูกต้องแล้วคุณคู่ควรนี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรนะเห็นไหมความสำเร็จอะไพ่หกไม้เท้าอะ Six of Wands Victory ไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งเป้าหมายอะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณอยู่ในสายงานใดๆณตอนนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่แน่ใจรู้สึกว่ามันมีความลังเลรู้สึกว่ามันมีความแบบ เอายังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือมีความที่แบบมี question mark ถามตัวเองตลอดเลยว่ามันใช่ไหมมันถูกไหมมันจะไปยังไงมันจะต่อได้ไหมมันคือต้องบอกว่า ตัวของคุณเป็นคนเก่งนะไพ่หกไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่นำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จหรือนำพาบริวาร ลูกน้องลูกทีมไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้อยู่แล้วอะเห็นไหมเพราะไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งความสมหวังคุณขึ้นมานะพลังงานตรงนี้ถามว่าดีไหมดีนะ คือบางครั้งมันก็ต้องมีบ้างเนาะบางคนนะถ้ารู้สึกว่า ความรับผิดชอบมันมีมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือฉันมาถูกสายไหมฉันมาถูกที่ไหมฉันอยู่ถูกทางไหมมันถูกจุดไหมถูกตำแหน่งไหมถูกแล้วนี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรนะพอเจ็ดดาบเห็นไหมเจ็ดดาบรู้สึกระแวงรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกไม่แน่ใจนะรู้สึกมีความแบบ กังวลอยู่ในใจหรือว่ารู้สึกมีความอะไรแบบ นี่แหละเหมือนที่บอกไง ไม่มั่นใจมันจะไปถึงไหมไม่มั่นใจมันสำเร็จไหมไม่แน่ใจมันถูกที่ถูกทางถูกช่องถูกสายไหม เนาะรู้สึกระแวงรู้สึกกังวลรู้สึกเนี่ยอยู่ในใจตลอดเลยนะบอกเลยนะบอกเลยเป็นพลังงานที่ คือมันถูกที่ถูกทางอยู่แล้วแหละนะบอกเลยพลังงาน The Empress เห็นไหม The Empress ตรงเนี้ยบางคนนะคู่ควรเลย The Empress คุณค่าที่คุณคู่ควร เป็นไพ่จักรพรรดินีนะไพ่จักรพรรดินีคือไพ่เขาเรียกว่า มหาราณีผู้สูงส่งด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงานความเพียบพร้อมความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ คนที่พร้อมที่จะเป็นนายคน คนที่จะพร้อมที่จะมีบริวาร คนที่พร้อมที่จะมีสภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะ สภาวะ The Empress เนี่ย เป็นคนที่สามารถปกครองดูแลผู้อื่นได้นะ ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาได้นะ คือสภาวะความเป็นผู้นำคุณสูงนะ สภาวะคือไพ่คุณขึ้นเนี่ยไพ่ Queen ไพ่ King มา แล้วก็ไพ่มหาราณีไพ่ The Empress เนี่ยไพ่จักรพรรดินีขึ้นมาเลยนะ ความเพียบพร้อมความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงานความสำเร็จชีวิตที่มีความ abundant ชีวิตที่มันแบบ มีความ success มีความ abundant มีความสมบูรณ์อะมีความที่แบบ เพียบพร้อมอยู่ในตัวเอง แล้วเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแล ผู้อื่น ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาได้ด้วยนะไพ่ The Empress โอ้ยไพ่คุณเลิศอยู่นะ นี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรนะ คุณค่าคือคุณมาถูกที่ถูกทางและคุณค่าที่คุณคู่ควรสองถ้วย Two of Cup ถ้าเกิดว่า ถ้าคุณอยู่กับแฟนคนนี้หรือดิวกับใครบางคนหรือกำลังคุยอยู่ อาจจะยังไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกเลยถ้าคุณมีแบบมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ใช่ไหมคนเนี้ย ถูกไหม ใช่นะ สองถ้วย สองถ้วยถ้าถามเรื่องความสัมพันธ์ความรักเรื่องแฟนนะคือคนคนนี้มีเขาเรียกว่าคนคนนี้กับคุณเนี่ยเป็นคนที่ บุญบารมีร่วมกันนะบุญบารมีร่วมกันมีโอกาสพากันสุขสบายร่ำรวยอะไรประมาณนี้นะมีโอกาสส่งเสริมซึ่งกันและกันถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องแฟนแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องแฟนนะดวงของคุณก็จะมีเขาเรียกว่าเนี่ย มีคนคนนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนมียศมีตำแหน่งช่วยเหลืออุปถัมภ์เกื้อหนุน support เป็น back อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นคือเนี่ยมันคือคุณค่าที่คุณคู่ควรมันคือสิ่งที่แบบ เนี่ยคุณจะต้องแบบคู่ควรกับสิ่งนี้แหละอะไรทำนองนี้นะถ้าเป็นเรื่องแฟนความรักความสัมพันธ์ก็จะประมาณนี้นะคุณถ้าคุณถามว่ารู้สึกไม่แน่ใจเลยมันใช่ไหมกับคนคนนี้เนี่ยมันไปได้ไหมมันเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรนะจะบอกเลยจะบอกให้เลยนะมันคือดวงชะตาของคุณนะถ้าคุณมี question mark อยู่ในหัวตลอดมีคำถามอยู่กับตัวเองตลอดว่ามันใช่ไหมมันถูกที่ถูกทางถูกต้องไหมถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็คือคนนี้ใช่ไหมใช่นะบอกเลยว่าใช่นะแล้วถ้าเกิดงานงานตรงนี้ถูกไหมใช่ไหมไปได้ไหมไปได้ถูกใช่อะไรประมาณนี้เลยอ่ะ นี่เห็นไหมไพ่อัศวินถือไม้นะเป็น Knight of Wands ตรงเนี้ย การลงมือทำการ take action ความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง นี่อะไรต่างๆ เกิดขึ้นจากการกระทำเกิดขึ้นจากการลงมือ เกิดขึ้นจากความไม่หยุดนิ่ง เกิดขึ้นจากความที่ อยากจะมีศักยภาพ อยากจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็บอกเลยนะ ถ้าคุณดิวอยู่กับใครอยู่คนคนนี้กำลังจะ take action นะจะมีการ take action กับคุณเกิดขึ้นนะ จะมีการทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คุณรับรู้ว่าเออฉันนะ ฉันนะอะไรประมาณนี้ ทีนี้ ถ้าเป็นเรื่องการงานคุณมาถูกต้องแล้วนะคุณได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุน ได้รับการ support ได้รับอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นนะถ้าสมมุติว่าคุณบังเอิญได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เป็นหัวหน้างาน ได้เป็นหัวหน้าทีม ได้เป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็คือคุณถูกที่ถูกทางของคุณแล้วไง นี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควร นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคือคุณคู่ควรแล้วอะไรประมาณนี้เก้าไม้แล้วก็ใบที่10เป็นสองไม้อ่ะ คือบางคนบอกว่าเนี่ย บางครั้งมันก็เหนื่อย บางครั้งมันก็มีปัญหา บางครั้งมันก็ถ้าเป็นพูดเรื่องความสัมพันธ์ก่อน บางครั้งความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างเหนื่อย มันค่อนข้างมีปัญหา มันค่อนข้างมีอุปสรรคบ้างเป็นบางครั้งคราว แต่ ถามนิดหนึ่งนะ ใครที่ดูคลิปเนี้ยคุณมีความรู้สึกไหมว่ามันมีอะไรที่แบบเนี่ยที่เราเหมือนเรารออะไรบางอย่าง เหมือนเรากำลังจะได้อะไรกับบางอย่าง เหมือนเรากำลังแบบมีหวังอะไรบางอย่างอยู่ แต่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร นั่นแหละ มันคือสิ่งดี ต้องบอกเลยส่องไม้เท้าตรงเนี้ยนะอ่ะคู่ partner คู่หุ้นส่วนนะหรือการร่วมลงทุน การร่วมลงทีม หรือว่าการ มีคู่แบบคู่ค้า หรือว่าคู่อุปถัมภ์หรือว่าคู่อะไรก็ช่างอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วต้องบอกใครดิวอยู่กับคนทางไกล ใครดิวอยู่กับเนี่ยไพ่ออนไลน์เกิดขึ้นสองไม้เท้าอะไพ่ออนไลน์ไพ่การดิวกันกับคนทางไกลดิวกับสื่อดิวกับอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่ามันเป็นไพ่อุปถัมภ์ด้วยนะ The Empress สองถ้วยตรงเนี้ยมันเป็นไพ่อุปถัมภ์เกิดขึ้นด้วยนะ เป็นไพ่ที่ดีนะ ปัญหาอุปสรรค ถ้าเกิดว่างานคุณมีปัญหางานคุณมีอุปสรรค คือมันเหมือนกับว่ามันก็จะมีตัวช่วยเข้ามาแหละ สองถ้วยเกิดขึ้นนะ มันก็จะมีตัวช่วยเข้ามามี back หลังเข้ามา7ดาบ คือ back หลัง7ดาบคือแบบ ลับหลังแอบซ่อนแอบทำ ประมาณนี้แอบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยนะมันคือมันคู่ควรอ่ะมันก็คือมันคู่ควรอ่ะบางทีแบบว่า อ่ะทำไมรู้สึกว่า อ่ะสมมติ ทำไม งานคุณมีปัญหาแต่ก็มีตัวช่วยเข้ามา อันนี้ยกตัวอย่างนะมีคนนี้คนนั้นเข้ามาช่วยก็คือนี่ไงมันคือคุณค่าที่คุณคู่ควรที่คุณจะได้รับ ประมาณนี้อ่ะ ถ้าเกิดว่ามีแฟนมีการดิวอยู่กับคนทางไกลอ่ะอันนี้กรณีนะกรณีที่คนแบบบางคนสงสัยว่าเขาอยู่ไกลมากเลยนะแม่เราจะสามารถแบบโอ้ไปกันได้ไหม ไพ่สองถ้วยคุณขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ที่บอกว่านี่คุณมีลุ้นนะนี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรนี่คือคนที่คุณคู่ควรอะไรอย่างเนี้ยนะถ้าคุณมีดีลกันอยู่อ่ะขออีก5ใบมาดูกันซิว่า นี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรแล้วนะถ้าเป็นการงานก็คือคุณถูกต้องและโซเชียลออนไลน์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย3ถ้วยเห็นไหม3ถ้วยทีมดี3ถ้วยเฉลิมฉลองปาร์ตี้สังสรรค์งานเลี้ยงปิดจ็อบได้ประสบความสำเร็จข่าวดีเรื่องดีสิ่งดีทีมดี นะเป็นกลุ่มเป็นก้อนในทางที่ดี work อะไรทำนองเนี้ยอ่ะ มาดูหน่อย อ๋อ judgment ไม่ต้องหรอกคือมันคือคุณค่าที่คุณคู่ควรถ้าเป็นเรื่องชะตาของความรักความสัมพันธ์คือคนนี้สวรรค์เขาจัดคู่มาให้คุณ นะ judgment อ่ะถ้าเป็นเรื่องการงานก็คือตรงนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ฟ้ากำหนดจักรวาลสั่งมาจักรวาลกำหนดการมานี่ judgment นะ เป็นช่วงที่ว่า ช่วงเนี้ยอาจจะรู้สึกดวงดีรู้สึกสดชื่นรู้สึกดวงเปิดรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์มันก็จะมีเข้ามานะคุณมีโอกาสเจอนะใครโสดอยู่นะบอกเลย ไพ่ judgment เป็นไพ่ที่ตามชะตากรรมต้องบอกอย่างนี้ ถ้า มันเป็นเรื่องไม่ดีก็คือนั่นแหละคือชะตากรรมของคุณถ้ามันเป็นเรื่องดีก็นั่นแหละคือชะตากรรมของคุณมันคือตามชะตากรรมไงคำพิพากษาจากสวรรค์ judgment ตามวาระบุญและกรรมที่สร้างที่ทำมาเลยนะประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือนี้แหละเธอต้องเจอแบบนี้อะไรประมาณนี้นะสองถ้วยขึ้นมา judgment ขึ้นมานะคนโสดมีโอกาสนะเจอคู่ในช่วงนี้นี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควร Hangman คนที่รอคอยมานาน Hangman เนาะการรอคอยอาจจะสิ้นสุดแล้วนี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควร ฟ้าหรือว่าจักรวาลหรือบททดสอบเขาจะว่าคุณต้องรอก่อนนะณช่วงจังหวะหนึ่งคือคุณรอมาสักระยะหนึ่งแล้วถ้าเป็นเรื่องการงานคือมันรอก่อนมันยังไม่สำเร็จมันยังไม่สมหวังมันยังไม่ส่งผลก็คือว่าเนี้ยมันกำลังจะสมหวังแล้วมันกำลังจะสำเร็จแล้วมันกำลังจะส่งผลแล้วถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือรอก่อนรอมานานแล้วเนี่ยแม่อยู่โสดมาหลายปีแล้วเนี่ยไม่มีความรักไม่มีคู่สักที รอมานานแล้วกำลังจะได้ปลดล็อกกำลังจะได้คือจะมีมาแล้วนะเอ้ยประมาณนี้ถ้าคุณไม่ได้รอเรื่องความรักต้องบอกอย่างนี้ คุณรออะไรล่ะคุณกำลังจะได้คู่ควรแล้วนะในสิ่งนั้นนะเออเนาะ เลิศอยู่นะนี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรบางคนเนี่ยความรักมาแบบเซอร์ไพรส์มาแบบไม่คิดไม่ฝันว่าเป็นแบบโอ้โหอ่ะมีเหรอฉันมีเนื้อคู่เหรอมีเหรออะไรประมาณนี้คือเขาจัดสรรมาเออนะเขาจัดสรรมาดูไพ่ดูตามหน้าไพ่เลย Judgment ใบเนี้ยดูตามภาพเลยเนี่ยสวรรค์เนี่ยคือเทวดาเขาเป่าแตรแล้วเขาจัดสรรมาให้เธอแล้วนะอะไรประมาณนี้อ่ะ โอ้โห ร่ำรวย รวยด้วยหล่อด้วยอะไรประมาณนี้หรือเปล่า King เหรียญพระราชาเหรียญเป็นไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับอีกใบหนึ่งเลยนะพระราชาถือเหรียญรวยด้วยหล่อด้วยประมาณนี้อ่ะร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมนี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควร คุณคู่ควรกับความร่ำรวย คุณคู่ควรกับคนร่ำรวย คุณคู่ควรกับความสำเร็จในชีวิต คุณคู่ควรที่จะได้นั่งอยู่บนกองเงินกองทอง คุณคู่ควรกับตำแหน่งหน้าที่การงานที่เพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ แล้วประสบความสำเร็จนะ แล้วก็นำคุณไปสู่ศักยภาพแห่งชีวิตที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ มันคือคุณค่าที่คุณคู่ควรไง สวรรค์เขาจัดสรรมาแล้วอ่ะห้าดาบ แล้วก็มาอีกใบหนึ่งเป็นไพ่โอ้โห เห็นไหมคือพยายามบอกนะ ถ้า King ไม้กับ Queen ไม้ขึ้นมาก็คู่กันนะ The Empress กับ The Emperor ขึ้นมาก็คู่กัน King เหรียญกับราชาเหรียญขึ้นมาก็คู่กัน เขาจะมาช่วยให้คุณหลุดพ้นจากสงครามชีวิต <laughs> จากปัญหาอ่ะทีนี้ไพ่ราชาถ้วยกับเอ้ยโทษทีไพ่ราชาเหรียญกับไพ่ราชินีเหรียญขึ้นมาเป็น King of Pentacles กับราชินี of Pentacles ขึ้นมาตรงเนี้ยเป็นไพ่คู่ขึ้นมา มีความเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีความร่ำรวย นะ บางคนนะต้องบอกอย่างนี้ คุณอาจจะเจอคนคู่หนึ่ง ที่ เป็นคนมีความสำเร็จมีความร่ำรวยแล้วมาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณก็ได้ หรือตัวของคุณอาจจะเจอคู่ แล้วคู่ของคุณจะพาคุณประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ก็ได้นะสงครามจะหมดสิ้น ปัญหาจะหมดสิ้นให้ไหมให้ไพ่ห้าดาบ ห้าดาบเนี่ยคือความขัดแย้งห้าดาบคือปัญหาชีวิตห้าดาบคืออุปสรรคคือคุณอาจจะไม่มีความขัดแย้ง แต่อาจจะมีปัญหามีอุปสรรค หรือว่ามีความ คือปัญหาเรื่องอะไรก็ได้การงานการเงิน เรื่องการดำรงชีวิตหรือเรื่องอะไรก็ได้อะทีนี้เนี่ยคุณต่อจากนี้เนี่ยมันจะหลุดพ้นจากห้าดาบแล้วมันจะหลุดพ้นจากอุปสรรคนานาประการ มันจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมเออเนาะแล้วคุณก็คือมันสิ้นสุดการรอคอยไง The Hangman นะถ้าเป็นคู่ก็คือสิ้นสุดการรอคอยและฉันรอคู่มานานแล้วฉันได้แน่อะไรประมาณเนี้ยมันคือคุณค่าที่คุณคู่ควร ถ้า ฉันลำบากมานานแล้ว ฉันรอความสุขความสบายรอความสำเร็จในชีวิต เพื่อให้เส้นทางชีวิตฉันไปสู่ความสบายสักทีสู่ความสุขความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองสักทีก็คือนี้แหละ คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย คุณเกิดมาเพื่อความสบาย คุณเกิดมาแบบเพื่อมีเงินอ่ะ คุณเกิดมาเพื่อมีความอุดมสมบูรณ์อ่ะ คุณเกิดมาเพื่อปกครองคนอื่น คุณเกิดมาเพื่อเห็นไหมเพื่อถูก support ด้วย คุณเกิดมาเพื่อถูกดูแล หรือคุณเกิดมาเพื่อถูกคนแบบ คนชุบคนอุปถัมภ์ประมาณนี้ด้วยนะสามถ้วยทีมดีบริวารดี ลูกน้องดีนะ ถ้าคุณเป็นนายคนนะ บอกเลยไพ่สามถ้วยขึ้นมาต้องบอกเลยบางคนเนี่ย มีงานมงคลแต่งงาน เนาะไพ่สามถ้วยเนาะมีคือบางคนถ้าไม่ได้เกี่ยวกับคู่ก็คือปิดจ็อบงานได้โอ้เฉลิมฉลองใหญ่โตมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จในธุรกิจในตัวงานที่ทำนี้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมานะไพ่คนรวยเกิดขึ้นนะต้องบอกอย่างนี้นะว่าไพ่เศรษฐีขึ้นมานะเป็นราชาเหรียญและราชินีเหรียญเป็นไพ่ที่ผู้หญิงผู้ชายที่รวยที่สุดเอ้ยประมาณนี้เลยเกิดขึ้นนี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรโอเคเข้าใจตามนี้นะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะมั่งคั่งร่ำรวยเจริญและรุ่งเรืองทุกคนนะคะโชคดีนะสวัสดีค่ะ